วิธีฝึกเปิดตาทิพย์อยากมีญาณหยั่งรู้อดีตอนาคตให้ลองฝึกทำห้าข้อดังต่อไปนี้ ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ การมีญาณหยั่งรู้พูดเป็นภาษาบาลีเรียกว่าทิพจักขุแต่มักเรียกว่าทิพยจักษุคือตาทิพย์จัดเป็นอภิญญาจิตประเภทหนึ่งในบรรดาอภิญญาหกบางคนบำเพ็ญกรรมฐานแล้วก็เกิดขึ้นมาบางคนก็เกิดขึ้นมาเองเนื่องจากเป็นของเก่าเป็นตบะบารมีที่เคยบำเพ็ญมาจนเชี่ยวชาญตั้งแต่อดีตชาติเมื่อออกบวชหรือจิตเกิดความสงบก็จะบังเกิดขึ้นมาเป็นสิ่งหนึ่งที่มีจริงในพระพุทธศาสนานับเป็นคุณวิเศษอันเป็นบารมีเฉพาะตนแม้พระอรหันต์ก็ไม่ได้มีคุณวิเศษเช่นนี้กันทุกองค์มีเฉพาะพระอรหันต์ที่ได้วิชาสามหรืออภิญญาหกขึ้นไปเท่านั้นในขณะเดียวกันบางคนที่มีคุณวิเศษเช่นนี้นั้นดวงจิตภายในก็ยังไม่ได้เป็นพระอริยบุคคลยังเป็นเพียงปุถุชนคนธรรมดาและสามารถเสื่อมไปได้และส่วนใหญ่มักเป็นเช่นนั้นเหตุที่พระพุทธองค์ทรงห้ามพระภิกษุอวดอุตริมนุษยธรรมไว้แม้ว่าจะมีอยู่จริงก็เพื่อป้องกันมิให้พระภิกษุปุถุชนถือโอกาสใช้การแสดงฤทธิ์เพื่อแสวงหาลาภสักการะความเลื่อมใสหรือแสวงหาบริวารหาพวกพ้องจะเกิดการกดขี่เบียดเบียนพระอริยบุคคลผู้บริสุทธิ์ได้ป้องกันมิให้ปุถุชนคนทั่วไปคิดปรามาสลบหลู่ล่วงเกินพระอริยบุคคลตั้งแต่พระโสดาบันบุคคลขึ้นไปที่ท่านไม่แสดงฤทธิ์หรือแสดงฤทธิ์ไม่ได้เพราะแม้แต่พระอรหันต์ผู้ทรงภูมิธรรมอันสูงสุดนั้นส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถแสดงฤทธิ์ได้เหมือนปุถุชนเหล่านั้นเพราะท่านไม่ได้บำเพ็ญฌานสมาบัติมาจนเชี่ยวชาญก่อนจิตจะบรรลุพระอรหัตผลจนสิ้นอาสวะกิเลสทั้งปวงจึงมีพระประสงค์ให้พระภิกษุและพุทธบริษัทยกย่องพระธรรมคำสอนให้อยู่ในฐานะอันสูงสุดเหนือสิ่งอื่นใด สำหรับวิธีการฝึกทิพยจักษุญาณในพระพุทธศาสนาก็มีหลายแบบแต่ละแบบก็มีอาจเป็นอันเดียวกันคือต้องกำหนดภาพเรื่องกำหนดภาพนี้จะเว้นมิได้เพราะเป็นเครื่องพยุงจิตให้เข้าสู่ระดับสมาธิจะขอแนะนำแบบง่ายๆที่คนส่วนใหญ่ทำได้ เริ่มจาก หนึ่ง ตัดความยุ่งอารมณ์ออกเสียในขณะที่ฝึกควรใช้เวลาไม่นานเกินไป ในระยะแรกอย่างมากไม่ควรเกินห้านาที ในขณะนั้นตัดกังวลให้หมด ไม่ว่าเรื่องของความรัก เรื่องที่ไม่พอใจในอารมณ์ทั้งหลาย ความห่วงและความสงสัยระงับให้หมด คิดอย่างเดียว คือคาถาภาวนาและลมหายใจเข้าออก สอง ก่อนภาวนากำหนดรูปพระหรือลูกแก้วอย่างใดอย่างหนึ่ง รูปพระที่เห็นนั้นจะเป็นพระสงฆ์หรือพระพุทธไม่ห้าม กำหนดเอาตามใจชอบ ถ้าจิตหันไปสนใจอารมณ์อื่นก็ต้องรีบระงับ ก่อนหลับตาดูรูปพระหรือลูกแก้วเสียให้จำได้ เมื่อหลับตาลงก็กำหนดจิตจำพระที่จำได้นั้นตลอดไป ถ้าเห็นว่าจิตจะเลอะเลือนก็ลืมตาดูใหม่ ทำอย่างนี้ตลอดไปจนกว่าจิตจะมีอารมณ์ชิน ไม่ว่าเวลาใดกำหนดจิตเห็นภาพพระนั้นแจ่มใส ไม่หายไปจากจิตอยู่ได้นานพอสมควร สาม ก่อนภาวนาหรือขณะภาวนาต้องกำหนดรู้ลมสามฐานโดยสม่ำเสมอกัน คือหายใจเข้าลมกระทบจมูก แล้วมากระทบอก กระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อย ลมหายใจออกกระทบศูนย์อก และริมฝีปากบน ใครกำหนดรู้ได้สามฐานอารมณ์จิตเป็นฌาน ถ้ารู้สามฐานไม่ได้ แม้ทำมาแล้วตั้งหลายแสนปี ก็ชื่อว่ายังปุถุชน คนที่นอกวงการของฌาน ถ้ากำหนดลมได้ครบสามฐาน ท่านเรียกว่ากัลยาณชน หรือสาธุชน คือคนงามหรือคนดี ได้แก่ คนที่มีอารมณ์ว่างจากนิวรณ์ในบางคราวไม่ใช่ตลอดวัน เรื่องฐานลมนี้ขอลดหย่อนผ่อนคลายไม่ได้ แต่ในระยะแรกจะกำหนดสามฐานไม่ได้ เพราะจิตยังไม่ชิน ให้เริ่มจับฐานใดฐานหนึ่งตามถนัดก่อน ต่อเมื่อสมาธิสูงขึ้น มันจะกำหนดรู้ของมันเอง ทั้งสามฐาน โดยไม่ต้องบังคับ สี่ รักษาศีลให้บริสุทธิ์ เอาศีลห้าพอแล้ว ไม่ต้องถึงอุโบสถ เพราะจะลำบากเกินไป ห้า มีเมตตาปราณี ทรงพรหมวิหารสี่อยู่เป็นปกติ ใหม่ๆพรหมวิหารสี่อดรั่วไหลไม่ได้ ต้องถือเป็นเรื่องธรรมดา ค่อยปรับปรุงค่อยๆควบคุม ไม่ช้าจิตจะทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติ เมื่อทรงพรหมวิหารสี่ได้แล้ว ศีลก็บริสุทธิ์เอง สมาธิก็ทรงฌานได้ตลอดเวลา แม้แต่ขณะคุยกับเพื่อน ก็สามารถเข้าฌานได้โดยฉับพลัน เรื่องอื่นนอกจากนี้ไม่มี ถ้าสงสัยอะไรก็อ่านหนังสือคู่มือพระกรรมฐาน คาถาภาวนาให้มาแล้ว ค่อยๆภาวนาทำเอาดี ไม่ใช่ทำเอาเวลา วันแรกๆไม่ต้องมาก เอาพอสบาย สบายนานก็นั่งนาน สบายไม่นานก็เลิกเร็ว กำหนดให้เห็นภาพ รู้ลมหายใจ รู้คาถาภาวนาพร้อมๆกันไป อย่าละอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นอันขาด อย่าเว้นแม้แต่หนึ่งวัน วันไหนเหนื่อยมาก เพลียมาก ร่างกายไม่ดี ไม่ต้องนั่ง นอนหรือเดินก็ได้ตามต้องการ แต่อารมณ์คอยจับภาพ กำหนดลม รู้คำภาวนาตลอดเวลาที่ปฏิบัติ ถ้าเห็นว่าอารมณ์จะทนรับไม่ไหว ก็เลิก ปล่อยให้คิดไปตามสบาย เมื่อเห็นว่าเมื่อกำหนดจับภาพนั้น มีอาการคลายภาพปรากฏแก่ใจอย่างผ่องใส ก็ลองใช้จิตให้เป็นประโยชน์ คือกำหนดรู้ ทิพยจักษุญาณ ไม่ใช่ตาทิพย์ คำว่าญาณแปลว่ารู้ ทิพยจักษุญาณ ก็คือรู้ทางใจ คล้ายตาทิพย์ มันเป็นอารมณ์รู้เกิดที่ใจ ไม่ใช่ที่ลูกตา นักปฏิบัติมักจะเข้าใจพลาดตรงนี้ ข้อควรระวังก็คือ เมื่อเวลาภาวนา ถ้ามีภาพอื่นมาแทรก นอกจากภาพที่กำหนดแล้ว อย่าสนใจ สนใจแต่ภาพที่กำหนดเดิมเท่านั้น เมื่อเราไม่สนใจภาพนั้น จะคงอยู่หรือหายไปก็ช่าง เราต้องการภาพที่กำหนดรู้เท่านั้น น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้า ขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะ ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ